มากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเด็กเขาก็เก่ง ป้าจะไปดูเขาสอนน้องด้วย
อืม
ไปเป็นไปอยู่ดูแลเขาด้วย
ค่ะ
นั่นแหละหาอาหารหาอะไรให้ ไปขออาหารจากหลวงพ่อให้เขากิน
อืม ค่ะ
ก็บอก
แล้วป้าพวย ป้า ป้าพวยให้คำปรึกษาน้องยังไงบ้าง
ค่ะเวลาก่อนที่เขาจะเรียนเขาก็มีพิธีเปิดเขาก็พูดกัน
อืม ค่ะ
แล้วพี่ก็ป้าก็ไม่รู้เผื่อเด็กไม่เข้าใจใช่ไหมคะ ก็ช่วยพูดบอกว่าที่เราเรียกมานี้เราสอนให้มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้พี่เป็นคนสอนนั่นแหละ
อืม
แต่เจมเขาจะเป็นคนที่มองไปแล้วสามคนแล้วเจนเขาไม่ได้มาเนาะเจมจะเป็นคนเอาใจใส่ดีมาก
ค่ะ
ดูแลน้องเข้าใจกว่าคนอื่น
แล้วทำแล้วรู้สึกไงคะ
ดีมากค่ะ
มีความสุขไหม?
จะมีความสุขที่เห็นน้องลูกๆนี่ทำดีและเป็นพี่ที่ดี
แล้ววันนี้เป็นยังไงคะ มาเห็น สังเกตเห็นลูก ๆ เป็นไงบ้าง?
ดีค่ะ
ค่ะ
ก็บอกเขาเสมอว่าให้เขากล้าขึ้นกว่านี้เพราะเขาอายบอกว่าไม่ต้องอายสมัยแต่ก่อนอมก็อยากพูดแล้วก็พูดไปเลยไม่มีผิดไม่มีถูกจะบอกเขาอย่างนี้ตลอด
อืม ตอนนี้น้อง ๆ รู้สึกกล้าขึ้นไหมคะ เท่าที่เห็น
ค่ะกล้าขึ้นค่ะนั่นแหละ
จากเดิม
จ้ะ
กล้าขึ้นจากเดิม
ค่ะ
ตอนนี้ถ้ามีข้อแนะนำอะไรกับน้อง ๆ บ้างไหมคะ ถ้าจะฝากถึงน้อง
อ๋อ
ๆ อะไรเงี้ย
ก็ฝากให้น้องๆกล้าขึ้นไม่ไม่ต้องอายให้เราทำแต่สิ่งดีๆเข้าไว้ว่างี้และให้จะบอกเขาว่าให้เรามีจิตอาสามากขึ้นถ้าเราทำตรงนี้ให้เราเสนอตัวเข้ามามันจะเป็นบุญอะไรกับเราอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม อืม ดีจังเลย <chuckles> ขอบคุณค่ะ